สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะเป็นคลิปที่แบบชิลๆบันเทิงบันเทิงไปนะครับ เนื่องจากว่าไปเจอคลิปย่อยนะครับในเรียวหรือในอะไรที่เขาเอามาลงเนี่ยฮะเห็นน้องนางงามนะครับ คนหนึ่งเขาได้แต่งชุดเป็นพระยาศรีโคตบองนะครับ ของกัมพูชาของเขมรจริงๆเนี่ยจะเป็นของไทยด้วยซ้ำไปนะฮะพญาโคตบองนะครับ พญาจริงๆเขาน่าจะเรียกว่าพระยาศรีโคตบองนะครับ แล้วทีนี้นะครับก็น้องเขาได้มีอาการร่ำไห้ออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ก็หลายคนก็เป็นห่วงว่าน้องเขาเป็นอะไรนะครับ ที่ผมเห็นผมก็คิดว่าน้องเขาจะเสียใจอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เลยอยากจะเอามาให้กับทุกคนได้รับชมกันเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ ความเป็นไปเป็นมานะครับของเรื่องนี้ก็คือมีนางงามเขมรนะครับได้รับงานแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานที่เขาจ้างมาหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใส่เข้างานประกวดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับมันไม่ได้มีที่ไปที่มาของคลิปค่อนข้างชัดเจนนะแต่เนื้อหาสำคัญก็คือว่าน้องนะครับเขาได้แต่งชุดเป็นพระยาศรีโคตบองนะครับ ออกมาตามที่เห็นในรูปนี้เลยนะครับเปรียบเทียบเลยว่าความเหมือนแตกต่างเป็นอย่างไรนะ แต่ว่านะครับผมยังจะไม่ให้ดูวิดีโอของน้องเขานะแต่ไปดูวิดีโอของอันนึงก่อนนะฮะอันนึงก่อนอันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันนะพอดีว่าไปเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับมีคนแต่งถ้าเราพูดเป็นภาษา สากลก็คือแต่งครอสเพย์ครับไม่รู้เป็นตัวอะไร นะฮะไม่รู้เป็นตัวอะไรแต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยระบุให้หน่อยว่ามันคือตัวอะไรที่นะครับแฝงร่างกายอยู่ในวัดเขมรหรือว่าอังกอร์วัดเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอันเนี้ยเราจะนิยามว่าเป็นตัวอะไรดีครับ
ទៅជារាជាអង្គរណាទេសចរគាត់ថតរូបណាជាប្រពៃណីយុវជនខ្មែរគេបានលើកតម្កើងវប្បធម៌ជាតិភាគច្រើនមកលេងអង្គរមានការតុបតែងលម្អរាងកាយជាប្រពៃណីសម័យអង្គរនេះដូចភ្ញៀវប្រហែលថតអូននេះហ្នឹងហើយ។
เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆให้เพื่อนๆนิยามเข้ามาแล้วกันว่า <laughs> เพื่อนๆคิดว่าน่าจะเป็นตัวอะไรไอ้ตัวแบบนี้นะครับ ตอนแรกคือผมอัดคลิปไปแล้วแหละแต่ว่าผมก็บอกไปแล้วว่าผมเห็นว่ามันเป็นอะไรแต่ว่าไม่เอาดีกว่าให้เพื่อนๆบอกมานะครับว่าคลิปที่เพื่อนเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆจะนิยามว่าเป็นตัวอะไรจะคิดขึ้นมาใหม่หรือว่าคุ้นเคยกับตัวอะไรก็บอกเข้ามากันแล้วกันนะครับเอาล่ะมาดูที่นางงามนะครับน้องคนนี้เนี่ยที่แต่งตัวเป็นพระยาศรีโคตบองนะครับหรือว่าพระยาโคตบองอะไรก็แล้วแต่นะ ในปี 1982 เนี่ยเขมรนะครับได้สร้างอนุสาวรีย์นะครับที่เรียกว่าพระยาศรีโคตบองนะครับขึ้นมาใหม่นะขึ้นมาใหม่ประดับไว้ที่เมืองนะครับหรือว่าจังหวัดพระตะบองนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยในสมัยก่อนนะครับแล้วทีนี้น้องคนนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรติอันนี้คือเราไม่รู้หรอกว่าเกียรติสูงส่งแค่ไหนแต่มีความรู้สึกว่าน้องเขามีความภาคภูมิใจเหลือเกินจนต้องร้องไห้ออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคลิปที่น้องได้แต่งตัวเนี้ยเขาพูดว่าอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างเชิญรับชมครับ
Hello, Miss Cambodia.
Hi.
Why are you emotional right now?
Yeah, emotional, like I'm proud of myself. Yeah, I'm crying because I am Cambodia. Yeah, this is my national costume. Yeah, I really, really proud of myself. Oh my god. Thank you.
To the people of Cambodia, what is your message?
This is only my national costume in Cambodia. Not have for another country. Only Cambodia អ្នកតាដំបងក្រញូង។
เอาล่ะเพื่อนๆครับผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะแต่ว่าลักษณะของรูปคำแล้วที่ผมดูนะครับก็น้องเขาก็พูดประมาณว่าไอ้ที่น้ำตาไหลออกมาเนี่ยน้องเขามีความรู้สึกว่าเขาปลาบปลื้มในการที่เขาได้มาแต่งตัวเป็นเทพพระยาศรีโคตบองนี้นะครับแล้วก็ได้แต่งชุดเป็นพวกเขาเรียกว่าชุดดั้งเดิมโบราณของกัมพูชานะครับมีความตื้นตันใจนะครับแล้วก็น้ำตามันก็ไหลออกมาเองนะครับด้วยความพรั่งพรูแล้วก็ความปลื้มปิติยินดีที่ได้ทั้งแต่งชุดนะครับเป็นเขมรโบราณแล้วก็ ได้เป็นเทพพระยาศรีโคตบองนี้นะครับโอ้โหเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากนะครับทีเนี้ย ผมมีความรู้สึกผมไม่ชอบใจในรูปลักษณ์ของพระยาศรีโคตบองใหม่ นะครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะอันนี้พูดจริงๆนะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าอันนี้เป็นตัวใหม่นะ จะบอกว่าเป็นเทพเป็นอะไรก็ได้เป็นเทพผู้ปกปักรักษาซึ่งของเดิมนั้นนะครับเป็นรูปนี้ครับนี่รูปนี้ครับ เป็นรูปที่มีความงดงามมากนะอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนะเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับอันนี้เป็นศิลปะสยามอาร์ตนะหรือเสียมอาร์ตเนี่ยที่เขาเขียนเอาไว้นะครับนั่นก็คือพระยาโคตบองนะครับแต่ก่อนนี้เขาใช้คำว่าพระยาโคตบองใช่ไหมแล้วพอมาถึงมือของกัมพูชาเขาก็เลยใช้คำว่าพญาโคตบองใช่ไหมพญาศรีโคตบองจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้พญาโคตบองก็ไม่ผิดนะครับหรือว่าเป็นพระยาศรีโคตบองก็ไม่ผิดนะแต่รูปลักษณะนะครับ ของเทพนะที่เป็นเทพจริงๆเนี่ยแล้วก็เป็นสยามอาร์ตหรือเสียมอาร์ตก็ตามแต่เนี่ยมีลักษณะที่ เขาเรียกว่าตรงตามหลักสรีรศาสตร์สรีรวิทยาเพราะอะไรเพื่อนๆดูเลยนะครับผมให้ดูจากของไทยที่เราทำก่อน ในสมัยนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นมือเป็นแขนลำตัวหัวหรือว่าขาเนี่ยมีความสมส่วนสง่าผ่าเผยและดุดันน่ากลัวเป็นอย่างมากน่าเกรงขามจะบอกว่าน่ากลัวก็ไม่ใช่นะครับน่าเกรงขามเป็นอย่างมากเพื่อนๆดูเลยนะครับไม่ว่าจะหูตาจมูกนะครับศีรษะนะครับหรือว่าจะเป็นลำตัวมือพานนะครับความสมดุลของรูปลักษณะต่างๆเนี่ยมันตรงตามสรีรศาสตร์เลยมากๆนะครับตามความเห็นผมนะผมจะชอบมากเวลาที่เห็นพระพุทธรูปนะครับหรือว่า เห็นปูนปั้นอะไรต่างๆที่มันสมส่วนเนี่ยผมจะยกย่องช่างคนคนนั้นเลยว่าเฮ้ยสร้างออกมาได้สมส่วนมากไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปเป็นพระพิฆเนศนะครับเป็นท้าวศรีสุวรรณนะครับหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่สร้างออกมาแล้วมันถูกตรงตามลักษณะไม่มีอะไรใหญ่ไปเล็กไปนะครับอันเนี้ยดีมากๆนะครับเมื่อพอเราเทียบกันกับของเขมรเป็นยังไงครับ หัวโตหัวไหล่เล็ก ต้นแขนใหญ่พอมาปลายแขนนะครับเล็กลงมือกระตุ้ยหนึ่งนะครับถือพานกระหย่อมหนึ่งแล้วก็มีกระบองแล้วก็ดูช่วงลำตัวเนี่ยแล้วก็ช่วงขาเนี่ยคือความสมบูรณ์นะครับของทางสรีรศาสตร์เนี่ยมันไม่มีเลยนะครับพอดูแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้อันนี้ขออภัยด้วยนะใครนับถือก็แล้วแต่ผมไม่นับถือด้วยนะดูหัวกันแล้วกันนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยผมไม่นับว่าเป็นเทพเลยนะดูหัวสิครับอ่ะเหมือนเอาก้อนขี้สีเหลืองมาวางไว้บนหัวหรือเปล่าอันนี้ผมพูดแรงเลยนะผมบอกเลยว่าคือศิลปะ Khmer art original ของโคตรพ่อโคตรแม่มันเนี่ย มันดูไม่เข้าท่านะมันดูเป็นลิเกดูโอ้โหเป็นสถุนลุนชาติมากเลยผมพูดตามตรงเลยมีความรู้สึกว่าไม่สวยงามนะครับแล้วพอมาเทียบกับของไทยดูสิครับ ความน่าเกรงขามดู บนหัวเนี่ยมันออกศิลปะนะครับบนหัวของทางพญาศรีโคตบองเนี่ยบนศีรษะนะครับบนเศียรบนหัวเนี่ยนะครับจะดูลักษณะเป็นเหมือนทางอินเดียซึ่งเราน่าจะได้รับอิทธิพลมาในช่วงเวลานั้นอยู่นะครับศิลปะทางอินเดียเนี่ยก็มีการผสมผสานกับศิลปะไทยนะครับแล้วก็รูปแบบของช่างนะครับเขาก็ปั้นออกมาได้ดูลักษณะเนี่ยหน้าตาเหมือนคนทมิฬเลยนะครับคนทมิฬปนไทยเลยทมิฬไม่ทมิฬจ๋าด้วยแต่ปนไทยแล้วก็ดูดุดันหน้าเกรงขามมากๆนะครับ ดูศีรษะนี่ก็เป็นการเหมือนโพกหรือสวมมงกุฎอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับดูดีมากนะครับผมบอกเลยสวยงามแล้วมาดูของเขมรโอ้โห นะต่างกันราวฟ้ากับเหวจริงๆนะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับสิ่งที่เขมรทำณเวลานี้นะครับว่างเป็นไม่ได้ก็แต่งตัวเป็นคนโบราณบ้างแต่งตัวเป็นเทพบ้างอะไรบ้างนะครับออกมาแล้วก็ดูโอ้โหแย่ กากที่สุดโอ้ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเพื่อนๆจะมีความเห็นเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับลองให้ข้อมูลและความคิดเห็นเข้ามาภายใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาและ ท่องเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ